สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยและทีมงานในรายการเส้นทางเศรษฐีเกษตรนิวเจนครับทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า เรามาพบกันเป็นประจำครับทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกา เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมครับแล้วก็สามารถชมพร้อมๆกันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ ครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงระบาดของโควิดนะครับสิบเก้านะฮะก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าให้เราป้องกันเวลาเราจะออกไปภายนอกนะฮะรวมเจ้าตัวกับผมด้วยเนี่ยนะฮะ จะต้องใช้แมสครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพื่อป้องกันในเบื้องต้นก่อนนะครับก็ฝากกับท่านผู้ชมด้วยเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของกัญชงกัญชาวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแล้วก็จะมีในเรื่องของการปลูกด้วยวันนี้เราจะพาไปที่ สถานที่ของ จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนเราไปชมกันครับ
ในอดีตเราเป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกมองว่าปลูกพืชเสพติดและค้ายาเสพติดมาตลอดแต่ความจริงไม่ใช่เลย สวัสดีครับผมผจญภูสิริพัฒนานนท์ตัวแทนชาติพันธุ์ม้งจังหวัดเชียงรายครับ เราเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยมาหลายทศวรรษทุกวันนี้เราเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกพืชผักส่งขายทั่วประเทศไทยในอดีตเราเป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกมองว่าปลูกพืชเสพติดและค้ายาเสพติดมาตลอดแต่ความจริงไม่ใช่เลย
เยาจงกูกัวเสยชงสวัสดีครับผมดรบัณฑิตแสงสรีธรรมนักวิชาการตัวแทนจากกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าม้งจังหวัดเชียงรายกัญชาเนี่ยอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ามานับพันปี เนื่องจากว่ากัญชาเองเนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ที่นำมาใช้ในการรักษาแต่เนื่องจากข้อกฎหมาย ทำให้กัญชาเองเนี่ยห่างหายจากการใช้ชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์เรา
ในอดีตกัญชามีความผูกพันกับกลุ่มชาติพันธุ์มายาวนาน วันนี้เรามีนักวิชาการที่เข้ามาส่งเสริมให้เราปลูกกัญชาที่มีคุณภาพเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
สวัสดีครับ ผมดรไพศาลการถาง คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ วันนี้กัญชาสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆด้าน ทั้งด้านการแพทย์ ทั้งด้านโภชนาการ และเวชสำอางครับ เพราะกัญชาคือนวัตกรรม และนวัตกรรมคือโอกาส เป็นโอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์ได้เข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดี สาม ประการครับ คือ หนึ่ง สุขภาพ สอง เศรษฐกิจ และ สาม สังคมครับ
นวัตกรรมของกัญชาเนี่ยให้ประโยชน์กับเราเนี่ยอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของยาสามารถรักษาโรคหลากหลายชนิด โดยเฉพาะโรคมะเร็งเป็นต้น อันที่สองเนี่ยเกี่ยวกับ การมานำมาสู่การทำอาหารหลากหลายชนิด โดยเฉพาะของคาวของหวานและก็น้ำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ที่กำลังนิยมในปัจจุบันนี้นะครับ อันที่สามเนี่ยมาเกี่ยวกับเรื่องของเวชภัณฑ์ทางเสริมสวยความงามต่างๆ ที่เรากำลังนิยมกันในปัจจุบัน เป็นโอกาสให้กับกลุ่มเวชภัณฑ์ต่างๆ ที่ผลิตมาเพื่อตอบสนองลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม ผมเชื่อว่าภายในเร็ววันนี้กัญชาเองเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหลักที่ขาดไม่ได้
ในวันนี้ต้องขอบคุณรัฐบาล ที่ให้กลุ่มชาติพันธุ์ได้มีโอกาสปลูกกัญชาถูกต้องตามกฎหมาย
โอกาสตรงนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาลไทย ที่ได้โอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์ได้มาเรียนรู้การปลูกกัญชาอีกรอบหนึ่ง เราก็ได้ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุขภาพขึ้นมาเกี่ยวกับด้านสมุนไพร ผมเชื่อว่าทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ได้มีโอกาสหนึ่งคุณภาพทางด้านของสุขภาพสองเนี่ยคุณภาพของด้านเศรษฐกิจ กัญชาเนี่ยก็จะเป็นพืชตัวหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์เราโดยตรงสามเนี่ยคุณภาพของด้านสังคมนะครับโดยเฉพาะคุณภาพทางด้านสุขภาพ คุณภาพทางด้านของเศรษฐกิจ พอคุณภาพทั้งสองอย่างนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยก็ทำให้เราเป็นบุคคลมีคุณค่า และก็เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติในภายภาคหน้าและอนาคตของประเทศไทย
และสายพันธุ์กัญชาที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดเชียงราย คือสายพันธุ์กัญชาไหมทอง ศูนย์หนึ่ง ครับ คุณสมบัติที่พิเศษของสายพันธุ์กัญชาไหมทอง ศูนย์หนึ่ง คือมีสัดส่วนของ ซี บี ดี และ ที เอช ซี เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งมีศักยภาพสูงในการไปพัฒนาและใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้อย่างกว้างขวางครับ นอกจากจะมีศักยภาพทางด้านการพัฒนาในด้านการแพทย์แล้ว สายพันธุ์กัญชาไหมทอง ศูนย์หนึ่ง ยังสามารถสร้างโอกาสให้กลุ่มชาติพันธุ์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมได้ด้วยครับ
การรวมตัวกันเป็นเครือข่ายทำให้เราเข้าถึงองค์ความรู้และพัฒนาองค์ความรู้อย่างมีคุณภาพ เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ไพรสองทารา และอีกหลายเครือข่ายในประเทศไทย เช่น เครือข่ายวิสาหกิจสุขภาพ ชาติพันธุ์ เครือข่ายวิสาหกิจพอเพียงชาติพันธุ์ ก็ได้รับโอกาส และได้รับใบอนุญาตปลูกต้นกัญชาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
วันนี้เรากลุ่มชาติพันธุ์เชื่อว่าเราสามารถปลูกและพัฒนาสายพันธุ์กัญชาที่ดีและมีคุณภาพได้
และทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของเราที่จะนำส่งความมั่งคั่งไปสู่เกษตรกรไทยครับ
ในอดีตพวกเราชนเผ่าชาติพันธุ์เป็นชนกลุ่มน้อยครับ แต่ในอนาคตเราขอเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่จะพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านกัญชาเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน
นับตั้งแต่วันนี้กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดครับแต่กัญชาจะกลายเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกด้วยมือของเราครับ